เดี๋ยวของของ
ขึ้นซาเล้ง
เอามานั่ง
สองคน
มีลูกสองคน
มีลูกสองคนค่ะสวัสดี
ท่านนายกอุดมเดชสว่างจิต
นั่งกำนันท่านนายกนะ
มีมูลนิธิงานสงเคราะห์เด้อ
อ่ะเดี๋ยวจับจับเออนี่โอเคอ่ะดีเลยเยี่ยม
มีลูกชายสองมาเป็นคนของ
ทีนี้บังเอิญของเยี่ยม
โชว์ของเอาของเลย
ของมูลนิธิครับ
โอเคครับ
นี่อยากคุยเรื่องคุณหมอเอาท่านเหลือเฟือ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้แล้วลอยอันนี้ก็คือว่าได้พวงละกี่บาทนะแต่ส่วนไอ้พวกอุปกรณ์นี่เขาเอามาให้นี่จ้ะ
ครับ
อ๋อก็ฉีกแบบนั้นเอามาลอย ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ
เยอะครับ แต่ว่าว่าขอบคุณทุกคนครับที่ว่าช่วยเหลือครับเยอะพอสมควรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็สามารถที่จะดูแล
ดู
คนในครอบครัวได้
ครับ
อยากจะยังไงคะ
อยากจะให้หยุดครับ
ขอรับงดรับบริจาคแล้วเพื่อให้ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเนาะ
ครับ ครับ